ก็บลุยเลย
ฮะ
ก็บลุยเลยครับ
ลุยเลยบ่ สีแดง
ไปยัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์นะครับวันนี้ ก็มาดูว่าวตัวแรกของพี่เบนซ์เอ้ยไม่ใช่ดิของปีนี้นะครับผมเป็นใช้ผ้าร่มนะครับ ว่าวแม่ลูกนะครับหรือว่าว่าวสองห้องนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับผม ปีนี้ได้ลองติดผ้าร่มนะครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้องอนิวเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ น้องอนิวอยากจะวิ่งนะครับพี่เบนซ์ รับรองเลยนะครับว่าอนิวน่าจะปลิวขึ้นบนฟ้านะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ครับ อันลองเลยครับ
อืม
โอ้ยลี
สิแลนอีหลีบ่ มันสิปลิวขึ้นทั้งฟ้าได้
บอกอยู่
นี่นะครับบรรยากาศ ตอนค่ำๆนะครับกับน้องอนิวนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวชูให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ เอาเอาจับจับวางวางเชือกก่อนครับ เออเอาเอาชูอีกด้านหนึ่งชูอีกด้านหนึ่ง พลิกกลับโอเค นี่นะครับทุกคน เป็นงานผ้าร่มนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เบนซ์ก็จะมาลองวิ่งดูนะครับ
ก็บลุยเลย
ฮะ
ก็บลุยเลยครับ
ลุยเลยบ่ สีแดง มันสิปลิวขึ้นทั้งฟ้าได้
ปวดปิว
ปลิว
มาลอง
บอกท่านผู้ชมเร็วแล้วคลิปหน้าเขาจะมาแลนไหม
ใช่ครับ คลิปหน้าเราจะมาเล่นแลนใหม่นะครับ
โอ้ไหมโอ้ไหม โอ้ไหม
คลิปหน้าเราจะมาวิ่งอีกนะครับ
โอเคครับผม